อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ผู้รับเหมามองข้ามแล้วไม่ค่อยอยากแนะนำให้เจ้าของบ้านทำนะครับ แล้วไม่ค่อยทำด้วยนะครับ คือการเกาหัวเสาต่างๆนะครับอ่าคือมันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เจ้าของบ้านอาจจะไม่ค่อยรู้ผู้รับเหมาก็ไม่ค่อยอยากทำนะครับ มันมีผลนะครับกับโครงสร้างมากๆเลยนะครับอ่าคืออย่างนี้เบื้องต้นเนี่ยเวลาเราทำโครงสร้างเสร็จนะครับอ่าก็จะตั้งเสาขึ้นไปแบบนี้นะครับ ตั้งเสาขึ้นไปขึ้นไป พอเสร็จแล้วนะครับหลังคานะครับก็จะมาทำอ่าหลังคาเชื่อมโครงเหล็กโครงหลังคาต่างๆนะครับอ่ามันจะมีช่องว่างระหว่างเสาปูนกับแผ่นเพจหลังคานะครับ ที่ยึดกันด้วยเหล็กแค่สี่หุ่นสี่เส้นนะครับอ่าถ้าเราไม่เกาหัวเสาตรงนี้นะครับ มันมีช่องว่างประมาณห้าเซนสิบเซนเนี่ยประมาณนี้ส่วนใหญ่สิบเซนนะครับ ตรงนี้นะครับเหล็กสี่หุ่นเนี่ยมันรับน้ำหนักไม่ไหวนะนะครับอ่ามันไม่มีปูนนะมันเป็นแค่เหล็กแบบ เหล็กสี่หุ่นสี่เส้นเชื่อมกับเพจอยู่อะนะครับอ่าตรงเนี้ยนะครับเหล็กพวกเนี้ยนะครับถ้าจะให้มันรับน้ำหนักแค่ห้าถึงสิบเซนตรงเนี้ยมันรับน้ำหนักไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นนะนานๆไปเนี่ยมันอาจจะทรุดตัวสนิมขึ้นหักได้อะไรได้ โครงสร้างบ้านเราหลังคาเนี่ยก็หนักมากนะครับ หลังคาคอนกรีตนะครับ ก็อาจจะมีผลต่อโครงสร้างในระยะยาวได้นะครับ ก็แนะนำนะครับบ้านทุกหลังต้องเกาหัวเสานะครับ ถ้ามันห่างแบบนิดเดียวอ่ะไม่เกินห้าเซนสอง สาม สี่เซนเนี่ยโอเคยังพอได้นะ นะครับอ่าแต่แนะนำให้เกาไว้ดีกว่านะครับ ทุกต้นนะผมว่าทุกหลังอ่ะยังไงก็ต้องมีช่องห่างนะครับอ่าแนะนำให้เกาหัวเสา แล้วปูนที่ใช้เกานะนะต้องใช้แบบปูนโดยเฉพาะเลยนะ ผมใช้ของแบบ ที โอ เอ นะครับ เป็นปูนนอนซิงอะไรสักอย่างเลยแหละนะครับ ปูนอัดแรงดันต่างๆเนี่ยครับผสมผสมน้ำอย่างเดียวนะครับ ไม่ผสมทรายไม่ผสมหินนะครับมามันเป็นปูนที่แบบ strength สูงมากนะครับอ่าช่วยรับน้ำหนักตัวนี้ได้หมดเลยนะครับ เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ควรใส่ใจหน่อยนะครับ ถ้าเป็นเจ้าของโครงการเจ้าของบ้านนะครับ ผมว่าควรรู้ไว้นะ แล้วก็ควรทำด้วยไม่งั้นมีผลนะครับในระยะยาวแน่นอน ใครสนใจอยากสร้างบ้านขายนะครับ หรืออยากมีความรู้อยากจะสร้างบ้านอยู่เองนะครับ ผมเปิดคอร์สฟรีนะ สอนเบื้องต้นให้นะ ชี้ช่องทางให้ มีทุนไม่มีทุนทำยังไง มีที่ดินไม่มีทุนทำยังไง เครดิตไม่มีทุนไม่มีทำยังไงนะครับ เดี๋ยวชี้ช่องทางให้สอนเบื้องต้นให้ แล้วก็ถามตอบกันได้ ไลฟ์สดทุกวันพุธนะครับ สนใจเรียนเนี่ยทักไลน์มานะครับ ไลน์ at ที ดับเบิลยู เอช เก้าเก้า นะครับ ทักไลน์มานะครับ เดี๋ยวส่งลิงก์กลุ่มให้นะครับ ดูย้อนหลังก่อนได้ แล้วก็ดูรอไลฟ์สดตอนวันพุธก็ได้